สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านกันทุกผู้ทุกคนนะครับในวันที่ 9 พฤษภาคม จับตาสภาพอากาศในประเทศไทย 2 ระลอกนะครับที่จะส่งผลทำให้ในประเทศไทยจะเกิดเหตุการณ์ 2 ระลอกด้วยกันนะครับที่จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากก็คือในรอบแรกนะครับช่วงตั้งแต่วันนี้ 9 นะครับจนถึงช่วงวันที่ 12 พฤษภาคม ในประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น หลังจากนั้นครับตั้งแต่ช่วงวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับก็ต้องจับตามรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ จะเริ่มทวีกำลังแรงขึ้นส่งผลทำให้ในประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่องครับซึ่งประกาศเตือนฉบับล่าสุดในวันนี้ก็เป็นฉบับที่ 4 แล้วนะครับแล้วก็มีผลกระทบจนถึงช่วงวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับเผยรายชื่อแต่ละจังหวัดนะครับในแต่ละวันออกมาแล้วแล้วก็จากข้อมูลในส่วนของโมเดลนะครับก็แสดงให้เราทราบว่าพื้นที่เริ่มมีฝนเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยจะเริ่มหนักข้อขึ้นทุกวันทุกวันนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงวันพรุ่งนี้วันที่ 10 ก็จะเริ่มหนักในส่วนของทางภาคอีสานนะครับแล้วก็จะหนักขึ้นก็คือจะมีมรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็คือเป็นความชื้นที่มาจากทางฝั่งอันดามันนะครับจะเข้ามาส่งผลกระทบทำให้ทั่วไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ 13 พฤษภาคม เป็นต้นไปแล้วก็ในบางวันก็อาจจะมีแนวลมพัดสอบเกิดขึ้นก็ส่งผลทำให้ประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับตกหนักยาวหลายวันนะครับซึ่งจากการคาดการณ์ล่าสุด จนถึงช่วงวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ก็ยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ทั่วไทยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับจากลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันนี้ 9 พฤษภาคมถึงช่วงประมาณการ 23 พฤษภาคม เรามาติดตามกันนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 9 ถึงช่วงวันที่ 12 พฤษภาคมประมาณ 4 วันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับเป็นช่วงที่ กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศ พายุฤดูร้อนที่จะส่งผลกระทบในประเทศไทยของบ้านเราจะเป็นช่วงที่ในประเทศไทยนั้นจะเริ่มมีปริมาณของฝนเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกนะครับแล้วก็ฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น โดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนในภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะเวลาต่อไปนะครับเช้าถึงบ่ายอากาศจะค่อนข้างร้อน ต้องติดตามและเฝ้าระวังเพื่อเตรียมตัวรับมือกันตลอดช่วงอากาศมีความแปรปรวนสูงเป็นช่วงที่เตรียมเปลี่ยนถ่ายฤดูเข้าฤดูฝนนะครับลมใกล้กับผิวพื้นเริ่มเปลี่ยนเป็นลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้น แต่ยังมีบางวันที่ยังมีลม จากทางด้านทิศใต้นะครับพัดแทรกเข้ามาในบางช่วงแรกๆได้นะครับ แล้วก็ประกอบกับในช่วงตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 คาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของทางเวียดนามในขณะที่ประเทศไทยนั้นมีอากาศร้อนโดยทั่วไปทำให้ฝนจะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีโอกาสจะทำให้มีฝนตกหนักกระจายตัวได้หลายพื้นที่ต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ภาคใต้ฝนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะทาง ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้น ช่วงตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 18 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเน้นย้ำนะครับนี่คือระลอกที่2นะครับตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 18 พฤษภาคมเป็นต้นไปหลังจากเหตุการณ์ที่มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับก็จะตามมาด้วยมรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ น่าจะเริ่มเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยแล้วก็จะมีกำลังแรงขึ้น แล้วก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากทางด้านทะเลอันดามัน ทำให้ฝนทั่วไทยนะครับจะกระจายตัวต่อเนื่อง ต้องเฝ้าระวังปริมาณของฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้นะครับ จากนั้นช่วงตั้งแต่ 19 ถึง 23 พฤษภาคม มรสุมนะครับก็จะอ่อนลงบ้างฝนจะเบาบางลงบ้างแต่ยังเกิดขึ้น ในช่วงบ่ายถึงค่ำก็คือยังมีฝนฟ้าคะนอง ยังตกอยู่ได้ช่วงบ่ายถึงค่ำ ตามมรสุมที่จะพัดเข้าปกคลุมในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายฤดู ฝนก็อาจจะเกิดขึ้นได้หลายเวลาส่วนใหญ่ยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงปริมาณเฉลี่ยอยู่ที่เล็กน้อยถึงปานกลาง และเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับฝนก็จะเกิดขึ้น มักจะชอบเกิดขึ้นช่วงไหนครับช่วงบ่ายถึงค่ำช่วงคนงานเลิกนะครับช่วงตลาดนัดเปิดประมาณนี้นะครับฝนชอบตกนะครับโดยปกติแล้วประเทศไทยก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูฝนเนี่ยประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคมสำหรับฤดูฝนในปีนี้ก็รอประกาศอย่างเป็นทางการของกรมอุตุนิยมวิทยากันอีกครั้งหนึ่ง ก็คือในสัปดาห์หน้าต้องจับตานะครับเมื่อพิจารณาถึงหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ ช่วงที่มีฝนเนี่ยก็ควรสำรองน้ำไว้ใช้เพื่ออุปโภคและก็บริโภคในช่วงที่น้ำแล้งน้ำขาด ในพื้นที่ที่น้ำเนี่ยยังไม่เพียงพอต่อการเกษตรกรรมนะครับก็ขอให้ดูข้อมูลนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของข้อมูลนะครับสภาพอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันก่อนนะครับคาดการณ์สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่นะครับ จากภาพนะครับในช่วงของวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ.
2568 นะครับระหว่างช่วงเช้าของวันนี้นะครับ 9 พฤษภาคม ถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคมนะครับทางช่วงภาคเหนือก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 30% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงได้บางแห่งนะครับทางช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอนทางเชียงใหม่ ทางจังหวัดลำพูนลำปางจังหวัดพะเยาจังหวัดแพร่น่านสุโขทัยจังหวัดตากกำแพงเพชรจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ทางช่วงจังหวัดเพชรบูรณ์ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนแล้วก็ถึงร้อนจัดโดยทั่วไปพายุฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ลมกระโชกแรง แล้วก็ลูกเห็บตกบางพื้นที่ทางช่วงจังหวัดเลยหนองบัวลำพูทางจังหวัดอุดรธานี หนองคายทางช่วงบึงกาฬสกลนครนครพนมจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรทางช่วงกาฬสินธุ์อำนาจเจริญและทางจังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนของทางภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่งทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและทางราชบุรีนะครับทางช่วงภาคตะวันออกอากาศร้อนฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ทางช่วงจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ทางจังหวัดตราด ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับทางภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 40% แล้วก็ เน้นทางช่วงจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็จังหวัดกระบี่ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอากาศร้อนโดยทั่วไปฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ทางช่วงจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงแล้วก็ทางช่วงจังหวัดสงขลาจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตในส่วนของโมเดลกันบ้างนะครับเป็นการคาดการณ์พยากรณ์อากาศล่วงหน้านะครับ จากเวลาที่เรากำลังดูกันอยู่ก็คือในช่วงเย็นของวันนี้ศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมนะครับ ก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนก็จะเริ่มมีการก่อตัวนะครับโดยเฉพาะทางช่วงประเทศไทยทางตอนบน แล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับจากการอัปเดตล่าสุดเป็น พื้นที่สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับ ในช่วงเย็นช่วงหัวค่ำของวันนี้นะครับในช่วงเย็นของวันนี้นะครับก็จะเริ่มมีฝนกระจายตัวแล้วก็จะมีความกดอากาศต่ำ L1003 นะครับปกคลุมอยู่ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับก็คือตั้งแต่ช่วงกาฬสินธุ์นะครับทางกุชินารายณ์101ทางช่วงบุรีรัมย์ทางโคราช แล้วก็ทางช่วงสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อนในวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นมีอากาศร้อนก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่ามีความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ฝนฟ้าคะนอง กระจายตัวนะครับ พื้นที่มีโอกาสเจอฝนตกหนักจากการอัปเดตนะครับเป็นพื้นที่สีเหลืองแถวทางช่วงวังชิ้นวังยาวนะครับแถวทางรอง 6.5 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทางช่วงเด่นชัยจังหวัดแพร่ลำปางนะครับ ทางบริเวณช่วงล้อมแรดทางสวนป่าศรีสัชนาลัยนะครับแล้วก็ทางช่วงสุโขทัยทางช่วงสุโขทัยสวรรคโลกศรีสำโรง ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยตกกระจายตัวนะครับทางช่วงบ้านสวน ก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักปานกลางนะครับแล้วก็แถวทาง หล่มเกล้านะครับทางช่วงหล่มเกล้าทางเหมืองแพร่นะครับก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักปานกลางทางภูเรือนะครับ 10.4 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทางช่วง โนนสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องเตรียมตัวรับมือในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับแล้วก็มาทางช่วง ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับทางช่วงจังหวัดพิจิตรทางเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ทางช่วงตะพานหินบึงนารางนะครับ ก็มีฝนตกกระจายตัวทางทับค้อทางเนินม่วงทางโคกยาวทางชนแดนวังโป่งนะครับ แล้วก็ใหม่วังตะเคียนนะครับก็มีฝนตกปานกลาง สากเหล็กจังหวัดพิจิตร 4.6 มิลลิเมตรทางบ้านใหม่ แล้วก็แถวทางท่ามะไฟนะครับอยู่ที่ 11.6 มิลลิเมตรบ้านไร่ 8.3 นะครับแล้วก็ทางช่วงหูกวางอยู่ที่ 5.8 นะครับ ทางชุมแสง 13.7 นะครับแล้วก็แถวอีกหลายๆพื้นที่ทางช่วงหนองบัว 13.3 นะครับทางไผ่สาลีอยู่ที่ 10.2 นะครับทางช่วงเขาน้อย 10.5 แล้วก็แถวทางช่วงวังลึกอยู่ที่ 8.4 มิลลิเมตรนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับแล้วก็ทางช่วงอุทัยก็มีเล็กน้อย 8.2 นะครับตรงนั้นก็จะเป็นฟ้าครึ้มๆแล้วก็ตกกระจายตัวเล็กน้อย ในบางแห่งนะครับเป็นฝนตกกระจายตัว ทางช่วงกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็คือภาคกลางช่วงทางตอนล่าง ก็เริ่มมีเหมือนเป็นเขาลางนะครับวันนี้ก็เริ่มเกิดขึ้น แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับภาคใต้ก็มีฝนตกกระจายตัวเพราะว่า จากอิทธิพลของลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ก็ เริ่มมีอิทธิพลแล้วก็บทบาทกับทางช่วงทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็ทางช่วงอ่าวไทยมากขึ้นนะครับคาดการณ์ว่าหลังจากช่วงวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ ก็คือหลังจากที่พายุฤดูร้อนเนี่ยได้จบลงก็จะต่อด้วยมรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ต่อ ทำให้ในประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ จากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูต่อ ในช่วงหัวค่ำนะครับของวันนี้ก็จะมีพื้นที่เสี่ยงเจอฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม ทางช่วงภาคกลางตอนบนนะครับก็คือทางช่วง นครสวรรค์นะครับทางนครสวรรค์ แล้วก็ทางช่วงอุทัยธานีทางวัดสิงห์นะครับทางชัยนาทแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่ทางช่วงอินบุรีนะครับทางช่วงอินบุรีวงเวียนสระแก้วลพบุรีท่าช้าง โคกสำโรงนะครับทางช่วงหันคาหนองฉางทางช่วงบ้านไร่ชุมแสง บางมูลนาคนะครับทางช่วงหนองบัวบึงนาราง ทางช่วงโค้งวิไลนะครับแล้วก็ทางช่วงปางมะคำ นะครับทางลานหมาใน ก็คือทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ก็จะมีฝนตกหนักแล้วก็รวมถึง อาจจะมีตกหนักกระจายตัวในบางพื้นที่ทางช่วงลำพูนลำปางนะครับทางช่วงวังยาวทางช่วงสวนป่าศรีสัชนาลัยแล้วก็ ทางช่วงล้อมแรดนะครับก็มีโอกาสทางจังหวัดแพร่ทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับในช่วงค่ำคืนนี้ ก็จากการอัปเดตล่าสุดนะครับของโมเดลนะครับเราก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ทางช่วงจังหวัดอุบลราชธานีทางเดชอุดม ทางกันทรลักษณ์นะครับก็เตรียมตัวรับมือนะครับจากนั้นเราจะทำการไปดูต่อนะครับในช่วงเวลา 23 นาฬิกาหรือก็คือประมาณช่วงกลางดึก ไปหาช่วงรอยต่อก็คือช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่ง ของวันศุกร์ที่ 9 ไปหาช่วงวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคมนะครับเป็นช่วงรอยต่อระหว่างวัน ก็ผลกระทบด้านหน้านะครับที่จะเจอก็คือมีฝนตกหนักแช่หนักยาวนะครับก็คือจะอยู่ในส่วนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ให้ข้อมูลไว้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นด่านหน้านะครับเป็นด่านแรกที่จะได้รับผลกระทบก็คือทางช่วงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจากการอัปเดตล่าสุดของโมเดลหรือว่าแบบจำลองนะครับทางช่วงจังหวัดร้อยเอ็ดทางช่วงหัวคั่ว แล้วก็วาปีปทุมมหาสารคามทางช่วงกุดหลังนะครับในช่วงค่ำคืนนี้เจอชุดใหญ่ตกหนักนะครับแล้วก็ทางช่วง โพนทองทางโพชัยนะครับแล้วก็ทางช่วงนิคมคำสร้อย ทางช่วงป่าติวทางช่วงทรายมูลทาง จังหวัดยโสธรนะครับทางยโสธร7มิลลิเมตรทางทรายมูลนะครับก็เป็นฝนตกหนักปานกลางนะครับทรายมูล 9.1 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทางช่วงบ้านศาลา 9.7 นะครับ ทางช่วงนาใหญ่ 10.6 แล้วก็กกกุง 9.6 นะครับ ขุมเงินนะครับอยู่ที่ประมาณ 9.3 นะครับ แล้วก็อีกหลายๆพื้นที่นะครับก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมสามารถดูไปพร้อมๆกับแอดมินได้เลยนะครับ แอดมินอาจจะไม่ขานชื่อทุกอำเภอทุกตำบลที่เห็นนะครับเพราะว่า ถ้าขานชื่อก็คงจะใช้เวลา1ชั่วโมงก็คงจะไม่จบนะครับก็ขอให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับทางช่วงวาปีปทุม 9.5 นะครับแล้วก็ทางช่วงดงน้อย 9.7 ทางช่วงบ้านกล้วยอยู่ที่ 7.6 แล้วก็ทางช่วงหัวคั่ว 6.2 ทาง101 5.5 มิลลิเมตรนะครับ ก็ มีฝนตกกระจายตัวแล้วก็ทางช่วงจังหวัดอุบลทางศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับทางช่วงเดชอุดมอำนาจเจริญมุกดาหาร แล้วก็ทางช่วงสกลนครนครพนมทางช่วงตอนล่าง ก็จะเป็นตกเล็กน้อยกระจายตัวนะครับเป็นฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะมีประปรายอยู่ทางช่วงโคราชเล็กน้อยนะครับทางช่วงโคราชแล้วก็ทางช่วงภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานี ทางช่วงโคกสำโรงนะครับแล้วก็ทางช่วงวงเวียนสระแก้วลพบุรี สระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับสิงห์บุรีอ่างทอง ก็อาจจะมีประปรายบ้างนะครับแต่เป็นฝนเป็นกลุ่มเล็กน้อยอ่อนๆนะครับเป็นสีฟ้าอ่อนๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถดูตามเฉดสีได้นะครับแล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกก็เริ่มได้รับอิทธิพลของลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดนำความชื้นจากทางช่วงทะเลอันดามันพัดผ่านทางภาคใต้ลงสู่อ่าวไทยแล้วก็เข้ามาปกคลุมตามแนวชายฝั่งของทางภาคตะวันออกทางชน ทางศรีราชาแหลมฉบังทางช่วงพัทยาสัตหีบระยองแกลง ทางจันทบุรีขลุงจังหวัดตราดนะครับก็มีโอกาสที่จะมีฝน เล็กน้อยเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนได้นะครับแล้วก็ทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตกระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเจอนะครับ จากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูต่อ ในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงเวลา 9 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคมครับ ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับกระจายตัวเกิดขึ้นจากการอัปเดตของโมเดลล่าสุดนะครับทางช่วงอีสานตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทางช่วงจังหวัดอุดรนะครับ 8.6 มิลลิเมตรทางช่วงนากลาง 6 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ ทางช่วง บัวลำพู 5.9 นะครับทางช่วงบัวลำพูแล้วก็โศกการเหลือง 10 มิลลิเมตรนะครับทางช่วงพันดอนอยู่ที่ 9.2 นะครับ แล้วก็ทางดงเย็นทางคำชมพูทางเดชอุดม ทางขอนแก่นสาราทองนะครับแล้วก็ทางหนองดินดำ ทางชุมแพเกษตรสมบูรณ์นะครับทางกุดชุมแสง หนองลวกพัฒนานะครับแล้วก็ทางช่วงบ้านไผ่กุดลังนะครับทางช่วงมหาสารคาม ก็ยังคงต้องติดตามนะครับทางช่วงวานรนิวาสบ้านธาตุนะครับ การกระจายตัวของฝนถือว่าดีแล้วก็แนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าหากว่าเราไปดูกันแบบเล่นๆนะครับ ในช่วงเย็นของวัน เสาร์ที่ 10นะครับ ดูกันแบบสนุกๆนะครับ แล้วก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็จะมีการกระจายตัวเพิ่มขึ้น เฉดสีที่แบบจำลองให้ก็จะมีความเข้มข้นขึ้น จะมีเริ่มมีพื้นที่สีเหลืองเนี่ยกระจายตัว เยอะขึ้น แล้วก็เริ่มมีพื้นที่สีแดง ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ฉะนั้นนี่คือสัญญาณของ พายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยของบ้านเรา จะมีการกระจายตัวขยายเป็นวงกว้างที่มากขึ้น อันนี้ก็ต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ในช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องชาวสวนยาง ที่วางแผนจะออกมากรีดยางในช่วงเช้ามืดนะครับ ก็เตรียมน้ำกรดกันให้พร้อมนี่คือสัญญาณที่แอดมินส่งตรงถึงท่านผู้ชมแล้วนะครับ ช่วงนี้จะมีฝนเพิ่ม ก็ติดตามมาต่อไปครับเอาละครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับในคลิปนี้ เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปหน้า ก็ฝากคนละหนึ่งกำลังใจครับ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลยทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ